ครับผมกล่าวสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Seven Knight Idle Adventure ทุกท่านนะครับอยู่ผมอากาศะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดตนะครับของSeven Knight Idle Adventure เนาะก็จะเป็นอัปเดตในส่วนของวันที่ 19 นะครับเดือนที่ 10 เนาะ ก็ในอัปเดตนี้ครับก็จะมี คอนเทนต์ใหม่ปรับปรุงคอนเทนต์ ร้านค้าสินค้าอันนี้ มันขึ้นมาแทบจะตลอดอยู่แล้วมาดูกันที่อัศวินที่เพิ่มมาใหม่เลยครับจะมีทางด้านของซาเลมแล้วก็เฟิงเยี่ยนนะครับ โดยนะครับในส่วนของ ซาเลมครับคือ น้องเป็นผู้ชาย และ น่ารักชิบหาย นะครับโดยซาเลมนะครับจะเป็นประเภทพิสัยไกลครับ การโจมตีทั่วไปสร้างความเสียหาย 175 แล้วก็การโจมตีติด critical เนี่ย จะทำให้ตัวเองล่องหนครับนาน 2 วิเนาะ จะต้องมาดูกันว่าตัวลุย arena อย่างนี้เนี่ยจะติด meta ไหมเนาะก็โดย skill active นะครับจะพุ่งเข้าไปหา เป้าหมาย นะครับ โดยพุ่งไปอยู่ข้างหลังแล้วก็ห่าง 5 เมตรนั่นแหละก็คือ เน้นเข้าไปยิงนะครับ เขาจากข้างหลังนะจะได้ไม่ต้องโดน damage เอง แล้วก็เมื่อ ulti สำเร็จนะครับจะลดอัตรา critical นะครับเป็น20%เป็นเวลา 5 วินาที ก็เป็นตัว arena นะครับจ๋าๆเลยก็ต้องมาดูกันว่าจะน้องจะติด meta ไหมเนาะ ตัวต่อมาครับเป็นทางด้านของเฟิงเยี่ยนครับ เฟิงเยี่ยนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้ลงไปเล่นเนาะ แต่ก็ต้องมาดูอีกที ว่าจะเก่งขนาดไหนในการลงคอนเทนต์ต่างๆนะครับโดยเฟิงเยี่ยนเนี่ย จุดเด่นก็คือ นะครับการโจมตีติด critical ของเฟิงเยี่ยนนะครับจะสร้างความเสียหาย 250% แล้วก็จะมอบไอ้โล่กันความเสียหาย1ครั้งอ่ะก็จะมาแทนทางด้านของ เฮฟเวนเนียปะไอ้วาฟ้าวากิดี้สีฟ้า ก็ในการลง คอนเทนต์ต่างๆครับก็จะเป็นตัว legend ที่มาแทนตำแหน่งเนาะ แล้วก็ skill active นะครับจะสร้างความเสียหาย 700% นะครับ แล้วก็ เรียกไง มอบ อัตรา critical 20% นะครับให้แก่พันธมิตรนะครับประเภทระยะใกล้นะครับพิสัยใกล้ 20% อัตรา critical เพิ่มขึ้น 20% ในส่วนนี้มันเป็น skill กดใช้เพราะงั้น buff อยู่ 5 วินาที ก็คือจะมีความต่าง ในส่วนที่ buff หายไปนะคือ 5 วินาทีนะครับเพราะว่า skill ตัวละครเนี่ยมัน cooldown 10 วิว่างั้นผมมองว่าไอ้ skill ตัวเนี้ย ก็แค่น่าจะมาช่วยเพิ่ม เวลาตอนราเชลกด ไอ้ เรียกว่าไงกด ไอ้ตีไม่ติดคีเนาะไม่ใช่กดสิเวลาราเชลตีไม่ติดคี ก็น่าจะทำให้อัตรา critical ของ ประเภทพิสัยใกล้เนี่ย น่าจะเสถียรมากยิ่งขึ้นครับ แต่จุดเด่นจริงๆผมก็มองว่าเป็นการสร้างโล่เนาะไอ้จุดตรงนี้ไม่ผมมองว่าไม่สามารถแทนราเชลได้ครับ เพราะมันอยู่แค่ 5 วิเนาะ แล้วก็ตัวละครระดับ unique ครับหลิงหลิง เป็นประเภทฟังก์ชันนะครับ skill ออร่าครับมอบโล่ทนทาน ให้แก่พันธมิตรประเภทป้องกัน ก็คือพลังป้องกันของสายป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้น 20% อาจจะเป็นตัวเข้า meta tank ในอนาคตก็ได้นะสำหรับ arena เนาะแต่ต้องมารอดูกันอีกทีว่าจะขายแท้งกัน ยังไงในเกมนี้ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ meta ของพิสัยใกล้พิสัยไกลเนาะตัวนี้ก็ต้องรอดูในอนาคต แต่ผมมองว่าในการลง คอนเทนต์เนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอนครับ การโจมตีติด critical จะลดความเสียหาย critical ของศัตรูนะครับ 16% 1 วินาที ไม่น่าจะได้ใช้ปะ มันแค่วิเดียว ผมมองว่ามัน ใน arena มันกว่ามันจะตีติดคีกว่าอะไรเงี้ยมันโดน burst damage ตายห่าพอดี สิ่งที่น่าจะได้ใช้ก็น่าจะเป็นออร่านะครับใน arena แต่ต้องมารอดูกันอีกทีครับ meta ทีมแทง ต่อมาครับทางด้านของชิงเต่าครับ ระดับ unique เป็นประเภทพิสัยใกล้ การโจมตีติด critical ก็คือสร้างความเสียหาย 360% ครับ pure ๆ ไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็ skill active ครับ มอบ buff ผล ต้านทานผลควบคุมฝูงชนก็คือต้านทาน CC นะครับให้แก่ตนเองเวลา 10 วิ นี่ก็น่าจะ arena มั้งนะ น่าจะไหวอยู่มั้ง arena ก็มีประมาณนี้ครับ ตัว unique ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเลยสำหรับอัปเดตนี้สำหรับปูกิพีดิฟเอ็กซ่าตัวนี้น่าสนใจมากครับในการ ฟาร์มวิจัยนั่นเองครับ skill ย่องเงียบเวล 5 ครับปูกิที่มีตอนนี้เหมือนจะเป็น skill ย่องเงียบเวล 4 ซึ่งมันให้ความเร็วเคลื่อนที่ 16%ตัวเนี้ย 20% ก็น่าจะดีกว่าครับ ก็เอามาวิ่งวิจัยเนาะ ก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ costume ครับ costume ในรอบนี้สวยมากๆเลยนะ แล้วก็มีทางด้านของ costume S นะที่เพิ่มมา ผมมีตั๋วดองเก็บไว้อยู่เดี๋ยวรอไว้ แล้วก็ costume ลิน แล้วก็ในส่วนของเพิ่ม stage ใหม่ครับ อัปเดตจาก 360 3,600 ครับ ขอไปเป็น 4,800 ไอ้ 3,600 เนี่ยยังไม่ผ่านเลย ซึ่งมันยากมากๆครับ ตอนนี้เพิ่ม 4,800 มา ผมมอง <laughs> ผู้เล่นตอนนี้มันจะตามไม่ทันเอานะ แล้วก็เพิ่ม quest guide ถึง 2,900 อันนี้คนที่ผ่านไปแล้วก็น่าจะได้รับของรางวัลฟรีๆครับ แล้วก็ขยายคุณสมบัติพิเศษก็คือไอ้ เรียกไงอาวุธที่ว่าเอาเหรียญไอหินดวงจันทร์ไปสุ่มนั่นแหละ ขยายชั้นสูงสุดของหอคอยไปชั้น 400 โอ้โห อันนี้คอนเทนต์เพิ่มใหม่เยอะมากครับ ผมกำลังตันๆเลย ไม่มีอะไรทำ ด่านก็ผ่านไม่ได้ หอคอยก็ตัน โอเคครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นขยายระดับความยากสูงสุดของ dungeon ทอง ให้มีถึง 200 ระดับ โห เชี่ย เพิ่มมา100ชั้น โอ้ my god แล้วก็การปรับปรุงคอนเทนต์ครับ วงล้อนำโชคครับ จากตอนแรกเป็น beta อันนี้จะเปิดใช้งานจริงเนาะ แล้วก็ การใช้งานก็จะเป็นเหมือนเดิม โดยการปรับปรุงอัปเดตครั้งนี้จะมีการปรับแอนิเมชันเมื่อสุ่มวงล้อ ใบ cover 4 แฉกที่ได้รับก่อนหน้าจะไม่สามารถใช้งานได้อีกครับผม แล้วก็ มีประมาณเท่านี้เนาะสำหรับวงล้อ แล้วก็เปลี่ยนภาพสัตว์เลี้ยงดีเชล ก็กลายเป็นนกอ้วนที่น่ารักขึ้น อัปเดตใหม่ปรับปรุงการเลื่อนนะครับ หน้าคุณสมบัติพิเศษนะครับ ให้เลื่อนได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็มีปุ่มเลื่อนมานะครับ จากตอนที่ต้องเลื่อนกันเอาเองมานาน balance การหลบหลีกบาง stage นะครับ ก็คือมอนหมู่เนี่ยจะค่าหลบหลีกนะครับ จะต่ำลง ก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีครับว่าด่านจะผ่านง่ายแค่ไหน แล้วก็ปรับ balance เหรียญทองก็คือจะทำให้ เหรียญนะครับในด่าน 2004 ถึง 3006 เนี่ยสูงขึ้นนะครับ เพื่อให้รองรับกับเรื่องไง ไออิทธิพลในชั้นที่สูงยิ่งขึ้นเนาะ ผมมองว่าตรงนี้นี่ควรปรับตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะ เพราะว่า ตอนนี้อิฐผมนี่ 41 42 มันแทบจะไม่ขึ้นแล้ววันหนึ่งอะ แล้วก็ปรับการเพิ่มพลัง ในการอัพอิฐเนาะ ก็เพิ่มป้องกันกับ HP นะให้สูงขึ้นในขั้นที่ 44 และ 45 ครับ แล้วก็ ไม่มีอะไร อันนี้การแก้ไขบั๊กปัญหา monster ไม่โจมตีมีด้วยเหรอ ปกติโดนตลอด แก้ปัญหาผล skill critical ของไอรีน บางภาษา โอเค ไม่เกี่ยวกับเรา เอฟเฟกต์ของอัศวินบางตัวแสดงผิดปกติ อันนี้ไม่ กราฟิกรูปลักษณ์ ก็มีประมาณนี้ครับกับการอัปเดตครั้งนี้ แล้วก็ในรอบนี้เนี่ยที่ผมมาทำคลิปอัปเดตเนาะ ไม่ใช่เป็นคลิปไอ้เรียกว่าไงข้อมูล เป็นเพราะว่าผมอาจจะข้ามนะครับไอ้2ตัวนี้ที่มาใหม่เนาะ ก็ บริหารจัดการเพชรกันดีๆครับ สำหรับนักผจญภัยทุกท่านก็สำหรับ คลิปในครั้งนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปอัปเดตครั้งหน้าก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม